ขอกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เข้าสู่ช่อง เกษตรอินดี้นะครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสลงมา อ่าหน้านะครับ ก็ได้มามาพ้อเพิ่น อัดฟางนะครับผม ของเสี่ยอดุลเพิ่น เพิ่นได้ มาอัดฟางอยู่ทุ่งใกล้ๆนี่แหละครับหม้องหม้องหม้องที่ปรับอันหม้องที่พากันเอารถไถลงมา รถไถลงมาปรับหน้าปังนี่แหละครับ ก็ เห็นเพิ่นอัดนะครับก็เลยเอ่ออยากลงมาเบิ่งนะครับว่าเครื่องเครื่องอัดเพิ่นเป็นแบบใดนะครับเป็น เครื่องอัดของยี่ห้อหยังนี่
ยี่ห้อ
ฮะ
รอนรอน
นี่บ่
โจนี่
โจนี่บ่
โจนัทบอกโจนี่เนี่ย
อัดก้อนจักบาทก็
อันก้อนละสิบหกบาท
ก้อนละสิบหกบาท
ครับผมแต่ว่าขันหาเพียงเอาเองก้อนละสิบหก
อ๋อครับ
อันไหนผมหาให้ก้อนละสิบแปดบาท
อืมครับครับครับ
เดี๋ยวเสียวไปเดี๋ยวรถไถวัน <laughs> ไหลอยู่นะ
ครับผมหลังจากที่ได้สอบถามเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นว่าอัด ก้อนละ สิบหกบาทนะครับ อ่า ก็ถือว่าก้อนใหญ่พี่น้อง ก้อนใหญ่อยู่ก้อน ใหญ่ก้อนงามอยู่ครับ เพิ่นก็ ลงมาอัด ตรงนี้ก็เป็นอยู่ใกล้ๆหม้องที่ปั๊มน้ำปังแหล้วครับพี่น้อง ก็เลยได้มีโอกาสลงมาพ้อเพิ่นพอดีก็เลยลงมาขออนุญาตถ่าย ได้สอบถามเพิ่นแล้วนะครับอัดฟางก้อนละ สิบหกบาทนะครับ เป็นยี่ห้อ โจเน็ตบ่ครับ อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ อ่าเครื่องโจเน็ตนะครับ นี่ครับเบิ่งลักษณะการอัด ก้อนนะครับก้อน โอ้ ก้อนใหญ่นะครับ ท่านใดที่จะ เอาไปให้ อ่าวัววัวควายกินนะครับก็ สอบถามเพิ่นได้นะครับ นี่นะครับเป็น รถที่ใช้ลากจูงนะครับรถที่ใช้อ่า ลากจูงก็คือ เอ็ม ห้าพัน นะครับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน รถใหญ่นะครับ คูโบต้า M M Series นะครับ เอ็ม ห้าพัน รุ่นเก่านะครับแต่ว่าก็ เพิ่นก็ใช้ลากอัดอยู่แห้ง ตอนนี้เพิ่นกำลังจะเบิ่งเพิ่นอัดขากลับมาครับ นี่ เครื่องอัดโจเน็ต โจเน็ต โอ้ บ่ฮู้ว่าเป็นเครื่องอัดมาจาก
เจอกันหน้ามอนสีรถตะลี่ มอนมันรถตะลี่
เครื่องอัด จาก ประเทศใดนะครับก็บ่รู้นะครับคันถ้าพี่น้องผู้ใดรับชมอยู่ หรือว่าทราบข้อมูลก็ บอกกันได้เด้อครับคอมเมนต์ข้างล่างคลิปก็ได้ครับ โอ้อัดเร็วครับผม โอ้อัดงามอัดงาม รู้สึกว่าอ่า เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อมือสองมานะครับเครื่องนี้ บ่แม่นเครื่องอัดใหม่นะครับเครื่องมือสองมาเพิ่น บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อมาเครื่องละเท่าใดบุครับบ่รู้คือกัน เดี๋ยว รอตอนเพิ่นเลี้ยวกลับมาครับ บ่อยากย่างหลายพี่น้อง มันสั่น เดี๋ยวอั่นท่านผู้ชมอาจจะเวียนหัวนะครับถ้าผมย่างหลายบ่ได้ใส่ไม้ กันสั่นนะครับอาจจะ อาจจะสั่นแหน่ ก็เลยบ่อยากย่างดู๋ครับถ้าย่างดู๋มันสิสั่นมันคนอ่าท่านผู้ชมก็อาจจะ เวียนหัวได้นะครับ <laughs> ก็ มาเบิ่งขากลับมานะครับ ขากลับมา ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ธุรกิจนี้ก็ เป็นแต่ มีความน่าสนใจอยู่ครับ ที่แรกผมก็ ว่าอยากเฮ็ดคือกันนี่แหละ ถ้า อยู่ดีมีแรงได้มาจาก การเฮ็ดงาน กลับมาจาก เมืองนอกเมืองนาก็ คิดว่าน่าจะ เดี๋ยวสิได้มาศึกษาอยู่ครับ มีความสนใจอยู่ ก็อยากเฮ็ดนำก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นคือกัน เพราะว่าอยาก เฮ็ดเฮ็ดฟาร์มนะครับก็ มีความสนใจอยู่ว่าอยากได้ อยากได้ฟางอยากอยากได้เฟืองนี่แหละครับไป หาเก็บไว้นะครับเก็บสต็อกไว้ให้ วัวควายกินหน้าแล้งนะครับ ก็ถือว่า ธุรกิจ นี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ผู้ใด ถ้าคิดจะ เฮ็ดธุรกิจนี้ก็ ขอแนะนำครับพี่น้อง ถือว่าเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่ มีความน่าสนใจครับ ฟางรับจ้างอัดก็ก้อนละสิบหกบาทล่ะครับ ถ้าแม่นสมมุติว่าถ้าขายเป็นก้อนก็ ถ้า หาฟางหาหยังให้ ก็ คงจะแพงกว่านี้นะครับ คุ้มค่าครับกับธุรกิจนี้นะครับ นี่ครับ ดินแห้งๆ อัดง่ายๆแบบอัดง่ายๆแบบสบายๆเลยครับ เจ้าโจเน็ต เครื่องอัดนะครับ ยี่ห้อ โจเน็ตโจเน็ตนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ ขอบคุณ ขอบคุณทุกพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับ ชมนะครับ ก็ขอฝาก ช่อง YouTube นะครับผมช่องเกษตรอินดี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องแน่เด้อครับ ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ